ครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่ 8 วันนี้เราพบกันวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่านดร.ทักษิณ ชินวัตรและพรรคเพื่อไทย ที่ศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องในวันนี้ครับ ประเด็นที่2ที่เราได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องก็คือข่าวคราวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี จะเดินทางกลับไทย จะกลับหรือไม่อย่างไร ไม่อาจทราบได้นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตนำเรียนในข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 บัญญัติไว้ในมาตรา 39 การเนรเทศบุคคลสัญชาติไทยออกนอกราชอาณาจักรหรือห้ามมิให้ผู้มีสัญชาติไทยเข้ามาในราชอาณาจักรจะกระทำมิได้ การถอนสัญชาติของบุคคลซึ่งมีสัญชาติไทยด้วยการเกิด จะกระทำมิได้ ด้วยเหตุผลข้อกฎหมายครับท่านที่ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศนะครับจะด้วยเหตุผลใดก็ตามท่านมีสิทธิ์ที่จะเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วมาสู้คดีในเรื่องของคดีความต่างๆที่มีอยู่ตามกระบวนการยุติธรรมต่อไป วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ